หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที จะให้มันจบที่หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีนะทำไฮไลท์นะอ่า หนึ่งนะนี่คือทำไฮไลท์นะสรุปให้นะ ก็คือ หนึ่ง พี่นาที เราก็ไม่ได้รู้จักมักกี่ตั้งแต่เกิด ลุงพล เราก็ไม่รู้จักมักกี่ตั้งแต่เกิดนะครับ ถามว่าผูกพันไหมไม่ได้ผูกพันกับใครทั้งนั้นนะครับไม่ได้ผูกพันกับใครทั้งนั้น นะเคยไปกินไปเล่นด้วยกันไหมเคยหมดนะครับสำหรับผมนะสำหรับตัวผมนะนี่สรุปแล้วนะ เคยหมดไปกินไปกินกับนาทีไหมเคยไปกินกับลุงพลไม่เคยนะครับ แต่ ลุงพล คือ ตามความรู้สึกของเราคือ เอฟ ซี คือแกถูกใส่ร้ายเราก็ต้องมา มีอะไรที่จะ save แกได้เราก็จะ save มีอะไรที่ช่วยแกได้เราก็จะช่วยเออมีอะไรที่เราทำได้พวกเราก็จะทำ นะครับแล้วก็ ที่แนะนำไป ตามความรู้ทางกฎหมายที่ผ่านมาไม่ได้เรียนนะแค่แค่ผ่านมาไม่ได้เรียนกฎหมาย เราเคยขึ้นลงขึ้นศาลมาเราเคยทำอะไรมาแล้วเนี่ยเรามองเห็นแล้วว่าบูมน้อยอ่ะที่ฟ้องลุงอ่ะมันไม่เข้า เออมันไม่เข้าข้อนะฮะแล้วก็อีกอย่างนึงบูมน้อย ไม่มีผลทางกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเหมือนเอ่อป้าแตนพูดว่าบูมน้อยอ่ะ บูมน้อยจะไปทำอะไรจะไปร้องเรียนแม่เสียศูนย์แม่สูญเสียอะไรต่อมิอะไร ไม่มีผลกับลุงพลป้าแตนเพราะว่าบูมน้อย ไม่มีส่วนได้เสียกับลุงพลป้าแตนมาก่อนนะ ไม่แม้จะเคยมาสนับสนุนลุงพลป้าแตนได้พักหนึ่งเคยมาขายของเคยมาอยู่ตรงนั้นแต่จริงๆแล้วก็คือมันก็แค่นิดเดียวมันไม่ได้ผูกพัน แต่ว่าพี่นาทีอ่ะ มันผูกพันนะตามที่ป้าแตนพูดนะอันนี้ก็คือตามเหมือนเดิมและ ทำไมถึงว่าสนับสนุนให้พี่นาทีฟ้อง เพราะว่าที่ลุงพลว่าพี่นาทีมันเข้าข้อ มันเข้าข้อไม่ต้องไปห่วงหรอกเรื่องค่าทนายไม่ต้องไปห่วงหรอกเออมันไม่กี่บาทหรอก แล้วก็ไอ เวลาเวลาฟ้องเสร็จแล้วปั๊บ เอ่อมันจะมีเอกสารอ้างอิงทางกฎหมายใช่ไหมครับเอกสารอ้างอิงทางกฎหมายแล้วเราก็เอาไปยื่นต่อศาลได้ในอนาคตถ้า ถ้าปัญหาเกิดนะแต่ถ้ามันไม่เกิดก็แล้วไป แต่ถ้าปัญหามันเกิด เราสามารถที่จะไปยื่นได้ในอนาคตว่าเฮ้ย เอ่อ นาทีกับชัยพลไม่เกี่ยวข้องกันนะเพราะ เนี่ยนาทีชัยพลดูหมิ่นดูหมิ่นนาทีนาทีฟ้องเลยไม่ได้สนใจใยดีอย่างเงี้ย แล้วก็เอ่อ เรื่องนี้ มันเป็นการแค่ป้องกัน มันเป็นการแค่ป้องป้องกันมัน ไม่ใช่แก้ปัญหา นะครับก็คือมันมันปัญหามันยังไม่เกิดแค่ป้องกันปัญหาให้ไม่ให้มันเกิดถ้ามันเกิดขึ้นมาก็ใช้เอกสารตัวนี้ มายืนยันได้ แค่นี้เองนะครับมันไม่ได้มีปัญหาอะไรยักเยอะแยะ ไม่ได้เอ่อ คิดได้ยังไงทำไมไปยุแย่ให้ฟ้องกันเออลุงพลต้องเสียค่าทนายนู่นนี่ไม่ไม่ไม่ต้องไปคิดหรอกครับไม่ต้องไปคิดตรงนั้น คือมันเป็นการที่ว่า ป้องกันที่ดีที่สุดมันจะต้องมีเอกสารของ เอ่อ ของราชการมายืนยันถ้าจะเข้าไป ถ้าจะเข้าไปในชั้นศาลมันต้องมีเอกสารทางราชการเหมือนสคหนึ่งที่เอาไปยืนยันในเมื่อมันไม่ไม่ได้มันไม่ได้มีการรับรองจากจากราชการก็ถึงต้องแพ้ถึงต้องแพ้ในคดีป่าไม้ คดีรุกป่า ซึ่ง ถามว่ามันมีความจริงไหมมันมีแต่ว่ามันไม่มันไม่มีการเซ็นรับรองจากคนของราชการนี่แหละมันเอาไปยืนยันไม่ได้นะมันเหมือนมันเหมือนกัน เนี่ยฮะนี่คือสรุปนะครับบทสรุปนะฮะ แล้วก็ การไม่พูดถึงลุงพลแค่สองสามวันเนี้ยมันไม่มีผลหรอกเพราะว่าลุงพลคิดเรื่องนี้มานานแล้วแต่พวกเราไม่เข้าใจกัน อย่าว่าแต่พี่นาทีไม่เข้าใจผมก็ยังไม่เข้าใจ <laughs> ทุกคนก็ไม่เข้าใจทุกคนจะไปคิด เอาแค่สั้นๆ แค่ใกล้ๆว่าห่วงอะไรแต่น้องเมียเออ น้องงัวอร่อยกว่าน้องเมียน้องเมียอร่อยกว่าน้องงัวอะไรอย่างนั้นไปคิดกันทางโน้นจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ ลุงพลคิดเรื่องนี้มาก่อนเราอีก ลุงพลเขากลัวมาก่อนเราอีกใช่ไหมครับและที่สำคัญทางทีมทนายเขาน่าจะแจ้งเตือนลุงมาก่อนแล้วนะครับเขาถึงได้รับรู้มาก่อนเรานี่ผมทำเป็นช็อตตรงนี้นะครับก็คือสรุปให้ฟังแค่ห้านาทีจะได้รับรู้ว่าเออความจริงที่ผมพูดไปอย่างนั้นมัน ปัด